รักษา
หันรถบันนี้เรา
เบียร์ได้ทำไม
เดี๋ยวจะให้ยังกับเมื่อกี้ยังกับ
ใส่พญสวนบ่
โอ้ยอันอันเพิ่ม
หมานว่ะ
เป่าเป่าหัวให้
มันเพิ่ม
เป่าเป่าเป่า
กัน
เพิ่ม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 
เป่าเป่า เป่าเป่าเป่าเออเป่าหัวกันโอ
เออเออเออ
บอกว่ามันเมื่อวานเมื่อกวนเนี่ย
้ เออขอเดินคนมา
โอ้ยไพ่ทลายพ่อยไพ่ทั้งปวงกำไก่ไปเด้
อืม
เออขอเดินคนมา
อสะดอฟาดคอไป ปีไม่แล้วเขาไม่ตะศกตลาดจัดสวนบัตรที่นี่
บ้านนี้ก็เป้าให้เจ้าบ้านนี้ไอ้
ไม่เงินไม่ทอง
เออ
ไอ้ไปเร็วๆ
เออมารู้มารู้คุณหูปเก็บพิงเนี่ย
เออ
อืม
ไม่หยังไปน้ำกันมาก่อนมือเคียง
เออ
ไปน้ำกันตัว
เคียงบินน่ะ
เมื่อกวาง
ไป
ฮะ
นั่งชุดหลัง ผมแหมผมนั่งอยู่หน้าแหม
อาจารย์สวนยังได้นั่งคู่กับโชเฟอร์ด้วยอาจารย์
โอ้ โอ
เออไม่
อันนี้
้
หยอมาตั้งผมเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าสายนิรภัยนี่มีกันทุกคนบาลาดตักคน
มีบ่มีประโยชน์ซะเลย
บอกครับว่ารถส้นหนักส้นเบาดากมันเงื่องกับมันลอยจังซี่ล่ะมันรับคือกันผมก็รับคือกัน
เจ้านอนบ่
อืม
พอไปดังตุ้มผมก็หูเมียขึ้นมา
อืม
ปรากฏว่าคือยังดากรถมันลอยขึ้นไปบัดนี้มันไปขัดต้นนั่นอะเหล้าบ่ล่ะต้นอะเหล้ามันขาดไปปลายมันจะอยู่ทั้งหลังเก๋งแต่ว่าเงามันมันจะไปสักอยู่ทั้งหน้ายุ่นรถมันเลยว่าตีลังกา
อืม
ผมสันนิษฐาน
โอ้
มันมันยังตกขึ้นมาคือเก่ามาตั้งท่าเก่าแล้วก็รถเล่นไหลไปต่ำลักไล่ขาดสองสามลักว่ามันยังอยู่เนอะ
เออเออ เออ โอ้เข้าใจมันบริตีละกา
มันคติละการรับรองว่าบ่ได้อยู่สภาพนี้เลยมันบุคลากรเลย
บ่ บ่อยู่จั่งซี้ดอกมันมันสปริงต้นไม้นั่นน่ะ
ครับแม่นอีหลี
อืมโอ้
มันส้นต้นไม้ขาดไปแล้วบ่ได้เงามันก็จะไปซักมันเลยปลายมันก็จะฟาดใส่หลังเกงเสีย
อืม
รถรถสิตีลังกาเด้แต่ว่า แต่ว่ามันไปค้ำกันกับกกไม้ทั้งหลวงปู่เพิ่นบ่ให้ตีลังกา
ผู้เพิ่นไปตีลังกาเพิ่นว่าให้ให้มันนอน
โอ้มันเลยฆ่าไปมันเลยบริตี
โอ้ยก็ไปไกลนี่แหละใครประเทศลาวประเทศใดไปมาเบิดเลยสิบ่ได้ปกปักรักษานี่เพิ่นปกปักรักษาดีอยู่อืม
ซะ ไม่น้ำตัวน้ำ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 ตัวอาจารย์เฮา
ย่อมือสุดศอกบ่ดอกย่อมือ
นั่นหมดแล้วก็
ข้อยอยาก
สุดศอก
คุ้มหมด
ฟังลำข้อย
อยู่
ล่ะ
อยากฟังลำเลานี่
นะ
โอ้ยจากเสียงเสียงผมบ่พร้อมพี่เลย
ข้อยอยากฟังลำเลา
พร้อมพร้อมพร้อม
มันมันสิบ่ม่วน
ผม
มันสิบ่ม่วน
ผมผมอยากได้เสียงแบบนี้
นี่นี่
เสียงแบบแหบๆแบบ
แหบแต่ว่าเสียงมันจะขาดเดี๋ยวเพราะว่า
ขาดก็เอา
ครับ
เอาแบบขาดๆเคยฟังแต่เสียงดีมา
อืม
ไอ้อันชายไปทั้งปุ่นสักวันนะอัน
แล้ว
มาจากไหนมาจากไหน
เพิ่นกินน้ำกินในซื้อ
โอ
อันเพราะว่า
เออ
้
เขาว่ายัง
กูวิดวีไล่มาดิแล้วบ่ธรรมดาเลยโคศกระดับ
บ่
โอ้ทั้งเป็นโฆษกทั้งเป็นพระเอกติ
พรเทพเจ้าวิเศษ ผมว่าแพ้ว
เอาแค่เอาแค่มา
จำได้มั้ย
ลองแค่มาลองดู
โอ้ยไปบอกคักไรเลยครูบาอาจารย์ผมตัวน่ะ
เอาแค่มาลองเอา
ครูบาอาจารย์อยู่แต่ว่าเว้าเรื่องให้เราเว้าโคศกขึ้นที่แรกบ่ล้ำกระทางเราได้คือละพันเนี่ย
อืม
นัว
โคศกปล่อย
อืม
ปล่อยโตผู้นี้ออก
อืม
เอาให้เราปล่อย
ถ้าคอยกว่ากันยังให้สี่ร้อยห้าร้อยสามร้อย
บ่บ่บ่ยินบ่ ข้อยสิให้เราปล่อยตัวเราออกมาจั่งซี้แหม
ไอ้บอกว่าให้ปล่อยหมอแช่นสวน
อืม
เอ้าปล่อยมาแค่ส่วนติ
เอาไปมาแค่เสียง
จะบ่วางไหน
โอ้
อืมสิบ่วางไหนเวลาหมอแช่นสวนขึ้น
โอ้ หูซิบหูซิบก่อน
มันแตกมันแตก
ไม่แต่ก็บ่เป็นหยังว่านี่คือ
บ่เจียวบ่เจียว
นี่คือธรรมชาติของการ
เออธรรมชาติเพราะว่ามันแตกอืม
ของของศิลปินผู้มีผู้มีชั่วโมงบินสูง
เออ
เออสั่งเข้ามาพี่น้องพี่น้อง
อืม
อืมอ่ะไปไป
หมอแช่นสวนดีขึ้นห้านเลย
อ่าอ่าฮะ
ก่อนแฟนๆจะได้พบกับ
อืม
อาจารย์ทั้งสองท่าน
อื
โอกาสนี้ให้แฟนๆมาพบกับกระบี่หมอแคนสวนแอวซิ่ง
อืม
หมอแคนท่านนี้มีความสามารถสูงจริง ๆ ครับ จนตัวของเขาเองได้รับเข็มพระราชทานจากองค์พระเทพ พระราชสุดาสยามโอมราชกุมารี
อืม
ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ขอให้พระองค์จงสวัสดิ์นิรัตใส เป็นฉัตรชัยกั้นประเทศเฉดสถาน ราชร่มรื่น ร่มเงาเย็นเนานาน ปลอดภัยพานด้วยเดชะพระบารมี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เพื่อนโอ้
บัดนี้ให้เจ้าล่ำสิดิ
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
ลงเร็วแถวลง
นอน
เออ มันเป็นจังซี่
เออ
ฉันดอกก็จะคืนดอกเนี่ย เพราะว่าเพิ่น
อืม
ผมอยากเสียงบ่
อันเออเออคู่น้อยคู่น้อยเพิ่นเมียนรางวัลให้เจ้าอยู่
อยากเสียงไปบ่รอดบ่พันแหม
เออมานั่งนั่งนั่งเอาไปไปนั่งนั่ง
เออเออเออ บ่บ่นั่งบ่ได้
นั่นนั่นเสียงบอกดิ
เสียงเสียงบ่ออกกันนั่ง
เอาเอาเอาจะแล้วมาพญามาพญานางเมือง
อืม
คลิปนี้ผมขอน้อมโอ้ยบ่ได้ตัวต่ำบ่ได้ตัวต่ำสูงบ่ได้เด้มัน
อืม
เอาเอาควันไหมเอาควันไหมเอาควันเจี้ยวกันเลยไหม
อันตรายเด้มันมันสิบ่ม่วน นะ
เอาควันเจี้ยวนางเอกเลย
โอ้ยแต่มันสำคัญแท้มันได้ใส่ชีสูงจากบ่
เออ เอาสูง
เอาปลาบ่รู้มาหามันไปได้ไปมันไปได้ได้ว่าไปบ่ได้ก็บ่เอาแล้วเนาะ
เออ
สีเพเฮ้ยพี่บ่มาอยากได้แนวหนึ่งแนวใดมาด้วยใจเฮาหักคิดถึงจังมาเยี่ยม โอ้อนุญาตอนุญาตบ่ไหวบ่ไหวเสียงบ่ไหวเสียงเสียงผมขาด
อืม
เสียง
แม่นแม่น
อืม
ขาดแห้ง
มันมันเจ้าน้อย
อืม
มันเจ้าน้อย
โอ้ยไงบ่น้อยก็คือเก่าอะไรเพราะว่ามัน
ผู้อยากฟังกันมาฟังกัน
มันลาดโดสูงบ่ได้
โอ
เสียเพิ่น
้
น้อยมัน
เพราะเสียง
เพิ่นเป็นหมอเพิ่นเป็นหมอ
เจ้าน้อยบ่บ่บ่แม่นเราบ่ได้กินน้ำ
โอ้
เออ
เราก็แห้ง
ว่าพอแล้วพอแล้วแล้วก็จะเอาเฮ็ดคักไปเนี่ยเมียบแค่อืมมันจะได้เหมารถซาเล้งใส่หม้อใส่เมื่อดิ
เออ เออ อืม
อืมโอ้ต้องใส่
มันกี่แหบกระใส
ต้องใส่แค้นใหญ่ติ
เออเอา
เอาจักหน่อย
ที่ล่ำได้สำเร็จพอสีพ่อเอ๋ยพี่บ่มาอยากใด
แล้วนั่ง
แนวหนึ่งแนวใดมาด้วยใจเฮาหักคิดถึงจังมาเยี่ยมบ่ต้องเตรียมมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ของแนวใด บ่ต้อง
ต่อแค่นขี้เข้ามาที่นี่บ่มีซี่
เอา
หืม
แค่หลายเลยอยู่ดิแค่หลายแค่
อ้าเศรษฐีแค้นตัวนี้โอ้คนบ่ขาดแช่นลืมเข้า
เพราะเราดิ่งบ่ได้นะ
ฮะ
คนบ่ขาดแช่น
อะไรก็
เพราะเราดิ่งเสียงขึ้นบ่ได้
มันดันดันบ่ได้
เออ
มันมันบ่แม่นซี่มันมันมันเป็นดี
เสียงผมดันบ่ได้ โอ้ดีไหมเนี่ยมัน
โอ้
นี่แต่โคสลัมที่เดียวลงได้
เออ ดวงนั้นจะค่อยเป็นอี
รุ่นนี้ต้องโคสลัมติ
แม่นโคสลัมเจียวกันกับผมเด้อครับมัน
ติ
ครับ
เราต้องพยายาม
แต่ว่าเสียงหอ
เจ้ามือเจ้า
เดี๋ยวพาไปยามเซียวจังมือกันนะไป
คักกันได้บ่กินเหล้า บ่กินเหล้า
เออพาพยายามเสียวเจ้ามือ
ไปกินต้มปลากดน้ำเซียว
เราไปกินตัวก่อน
อยู่
อยู่ใสอยู่ใส
มันจา
มมสว่ากันกันเราอยู่บ้าน
มันจา
ก็บุญแล้วบ้านจวดบุญแล้ว
หัวสะพานนั่นน่ะ
หัวสะบ้าน
มันจวดมันจะฟังซี่บุญแล้ว
ฟังซี่
อันชื่อว่าหยังก่อนจะว่า
โคสลัมแต่ว่าซื้อแต่แต่บ่เรียกอำพันธ์มันจา
โคโอโลโน
โอ้อำพันธ์มันจ่า
ปีนั้นอาจารย์พักดีตัวเป็นผู้ประพันธ์ก่อนปีองค์เหนือหัวสวรรคตนั่นเล่าก็ได้ลองออกอากาศด้วยเลย
อื ม
ครับ
ลองออกอากาศดูกันหลายคนได้ฟังอาจารย์พักดีเอาก่อนไม่ทัน
เดี๋ยวนี้อายุปานใดอาจารย์อายุหลายปานใดอย่างนี้
ก็จี
เสี่ยวกันกับเพื่อนกัน
ห้าสิบหกนี่ละ
เออเสี่ยวกัน
เอา
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดอย่างนี่ละ
เจ้
ครับ
เอาโอ้เกิดก่อนน้องยี่สิบกว่าปีอยู่
เจ็ดสิบเผา ฮะ ห้าสิบหกนี่ย่างคันเจ็ดสิบนี่คือสิแมันกี้ติ
ย่านอยู่ดอกมันจินตนาหลาย
เออ
อันอันบ่แม่นอันเกิดก่อนน้องยี่สิบกว่าปี
โพด โอ้ย
เออ
ลาหัวใจได้ยี่สิบ
โอ้ยกันคนบรอกัน
ยัง
น้อย
คนบรอตาพุ่นบ่แห้ง
ไม่ยังยังไม่ต้องพูดยังไม่ต้องพูดอืม
ๆอืม
รอตาเข่าซื่อๆ
เอาลองเบิ่งขี้ซี่ดู
เลยบุ่ม
เอาหามึงเอ้ย
เอาอีกแล้ว
นี่ล่ะ
บ่นั้นออกอีกจากเต้ามันอีกเตี่ย
โอ้
อ่ากับว่าพิจารณานี่นะ
ย
อืม รวดรวดที่ดีว่ะ
สวดสวดกันนี่ผมควันขวัญได้ขวัญเป้าให้
ถ้าเจ้ารักษาลิ้นแช่ก็เจ้าก็เต็บติดไว้แล้วเนาะจานเขาเดินมากำโนนโกธาฟ้าตั้งงน โอ้ยเล่าเขาใหญ่ทอผู้โพนเส้นถนนบ้านเพื่อนกวง มันสมบ้านพัฒนา บ้านหลังไหนล่ะแม่ป่าบ้านจานซื้อแม่หือลุงบนผลมีงัวควายฝูง ผู้บนเป็นดอกนายหอย ยินเขาฝอยยินเขาเว้าบ่ท่านเห็นแต่หูข่าว จานคดมาเดาสาว จดมาหอดเด้อวางนี้เฮือนหลังนี้แม่นบ่นอ ให้เงินเอ่ย
อืม เป็นน้ำ
เอาเอาเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
เป็นน้ำแค้นนี่ดิตัวนี้เนาะ
เอาเอาเกี่ยวเอากิ๊บเอากิ๊บหนาวกิ๊บหนาวเสียงผมลงคนนี้ก่อน
มันเป็นน้ำแค้นตัวนี่บ่ได้แค้นเราต้องแค้นนี่ติ
เพราะว่า เพราะว่าแต่แต่พูดแล้วแต่แต่ลดลงหมดแล้วมันก็ตกอกตกใจได้ว่า
อืมไม่ไม่ไม่
เออข้อยก็ตกอกตกใจอยู่เป่าแค้นก็ได้
เฮ็ดงานมาก เออโอ้ย
ไปเป็นวื้อวื้อบ้าบ้าอยู่คือกัน
มันจะตกน้ำนี่ก็ได้แต่ว่าตกใจจะตกน้ำ
อืม เอากันน้ำกันซะเนาะ
เออพอมาไปน้ำกัน
เออไปน้ำ
อืม
แต่ว่าก็เออ
ลาพี่ลาน้องก็ได้คลิปนี้เออ
เออเข้าขัดอันตรายพวกแพทย์ทั้งปวง
นี่ลาพี่และน้องสักกันเด้อ
อืม
อ๋อครับขอบคุณขอบคุณหลายเด้อสำหรับแฟนๆที่ให้ความเมตตาสงสารอยากเบิ่งนะครับหมาล่ำเถ่ารุ่นเก่าตาโดดละละครับผม
เออโกอืม ครับ บ่เท่าบ้านเท่า
อ่า
หมอลำซื้อหยังเกาะ
ผมซื้อโกวิดครับโกวิดไว้ไล่มาดครับผม
โกวิท
โควิดวะ
โกวิด
วิไลมาศบ้านลาดหน้า
วิไลมาศ
ครับผม
เพียง
อันนี้เด้ซื้อหยังนี่
อันนี้ลาสวนแอวซิ่งบ้านวังต่อ
อ๋
โอ้โห
แล้วก็คู่น้อยแฟมิลี่อ่าคู่ตุแฟมิลี่ครับช่องนี้ขออำลาพระจากพี่น้องเบิ้งโฆษณาให้จบเด้อ
อ
ราคายา
ครับขายยาครับสวัสดีคร
อ่าสวัสดีครัับ
บ ชื่อเรียกไอ้เด้อ
เอา
สอง